ช่วงนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของ Honda Wave 125i รถครอบครัวหัวฉีดรุ่นแรกของประเทศไทย ซึ่งได้เปิดตัวเข้าสู่ตลาดในปีพ.ศ. 2546 นับถึงวันนี้เป็นเวลา 20 ปีพอดีครับ การเปิดตัวของเวฟ 125i ในวันนั้นได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่มีใครคาดคิดมาก่อนครับว่า Honda นั้นจะพัฒนาหัวฉีดให้กับเวฟ 125i Honda ต้องการประกาศความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีหัวฉีดเป็นเจ้าแรก โดยมีเป้าหมายเรื่องของการปรับปรุงเครื่องยนต์ให้ผ่านค่ามาตรฐานไอเสียของประเทศไทย ซึ่งในขณะนั้นมีความเข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งนอกจากจะมีค่าไอเสียที่ต่ำแล้ว ยังให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นด้วย แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าระบบหัวฉีดจะมีข้อดี แต่ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์หลายคนก็ยังกลัวๆกล้าๆเกรงว่าหัวฉีดนั้นถ้าเสียขึ้นมาจะซ่อมไม่ได้ มีราคาต้นทุนหรือว่าค่าอะไหล่ที่แพง และในขณะเดียวกันช่างซ่อมทั่วประเทศที่เป็นร้านซ่อมทั่วๆไป ไม่สามารถซ่อมระบบหัวฉีดได้ Honda จึงได้มีการส่งทีมอบรมด้านเทคนิค ออกไปให้ความรู้กับช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศ ซึ่งก็ช่วยให้ช่างแต่ละคนนั้นมีความรู้ความเข้าใจเรื่องของหัวฉีดมากขึ้น และสามารถตรวจสอบเรื่องของการดูแลรักษาได้เป็นอย่างดี ขณะเดียวกันผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ที่มีความกล้ากลัวๆเมื่อผ่านไประยะหนึ่งแล้ว ทุกคนก็เข้าใจว่า หัวฉีดนั้นมีความทนทานในการใช้งานที่ยาวนาน ไม่ได้เสียง่ายๆ หลายคนกลัวว่าหัวฉีดจะอุดตัน ซึ่งทาง Honda ก็ได้มีการออกแบบไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ ใช้ไปหลายหมื่นกิโลเมตร หรือเป็นแสนกิโลเมตร หัวฉีดก็ไม่อุดตันอย่างแน่นอนครับ อย่างไรก็ตาม เรื่องของราคาค่าตัวของเวฟ 125i ในช่วงแรกนั้น มีความแตกต่างจากเวฟ 110 ถึง 10,000 บาท แต่หลังจากที่มีการพัฒนาออกมาอย่างต่อเนื่อง ต้นทุนการผลิตของหัวฉีดก็ลดต่ำลง เหลือเพียง 6,000 บาท ในเจเนอเรชันที่ 2 และเหลือเพียง 3,000 บาท ในเจเนอเรชันที่ 3 จนกระทั่งต้นทุนการผลิตนั้นต่ำกว่า 1,000 บาท ถูกกว่าคาร์บูเรเตอร์ด้วยซ้ำไป Honda ใช้เวลาถึง 6 ปี ในการเปลี่ยนแปลงมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นของตัวเองให้เป็นหัวฉีดทั้งหมดในปีพ.ศ. 2552 จากนั้นมารถมอเตอร์ไซค์ของทุกค่ายก็มีการเปลี่ยนแปลงจากคาร์บูเรเตอร์เป็นหัวฉีดทั้งหมดเช่นกัน เรื่องราวของระบบหัวฉีด PGM-FI ของ Honda มีประวัติความเป็นมาอย่างไร วันนี้มีคำอธิบายที่ชัดเจนมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านครับ
Honda ริเริ่มคิดค้นเทคโนโลยีระบบหัวฉีดเพื่อใช้ในรถจักรยานยนต์เป็นครั้งแรกในโลกเมื่อปีพุทธศักราช 2525 หรือประมาณ 20 กว่าปีก่อน โดยนำมาใช้ในรุ่น CX 500 Turbo ซึ่งทรงประสิทธิภาพทั้งในด้านกำลังของเครื่องยนต์และอัตราประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม หลังจากนั้นก็ได้ทำการพัฒนาระบบหัวฉีดเพื่อใช้กับรถจักรยานยนต์รุ่นต่างๆ อย่างต่อเนื่องกว่า 15 รุ่น รวมไปถึงในวงการรถแข่ง โดยนำเทคโนโลยีระบบหัวฉีดไปใช้ในรถ NSR 500 ในปีพุทธศักราช 2536 เพื่อลงแข่งรายการ World Grand Prix รวมทั้งล่าสุดในปีพุทธศักราช 2545 ในรุ่น RC 211V ที่ใช้ในการแข่งขันรายการ MotoGP 4 จังหวะจนทำให้สามารถกวาดชัยชนะครองความยิ่งใหญ่ในวงการรถแข่งปัจจุบัน และล่าสุดในปีพุทธศักราช 2546 นี้ Honda ได้พัฒนาสู่ขีดสุดของเทคโนโลยีอีกครั้ง ด้วยระบบหัวฉีด PGM-FI รุ่นล่าสุดสำหรับสุดยอดรถครอบครัว 4 จังหวะของประเทศไทย Honda Wave 125i ปรากฏการณ์ครั้งแรกของ Honda ที่นำระบบหัวฉีดมาใช้ในรถประเภทครอบครัว ที่ให้ค่าไอเสียสะอาดที่สุด และประหยัดน้ำมันสูงสุดในวงการรถจักรยานยนต์เมืองไทย ระบบหัวฉีด PGM-FI หรือ Programmed Fuel Injection ที่ใช้ใน Honda Wave 125i คือระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีด Injector ซึ่งควบคุมการทำงานโดยหน่วยประมวลผล ECU Engine Control Unit ที่มีหน้าที่คำนวณปริมาณเชื้อเพลิงที่เครื่องยนต์ต้องการในสภาวะต่างๆ อย่างแม่นยำ ตามข้อมูลที่ได้รับจากตัวเซ็นเซอร์ ที่ติดตั้งอยู่ตามจุดต่างๆ 6 จุด จึงใช้เชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เครื่องยนต์เผาไหม้สมบูรณ์หมดจด ได้กำลังงานสูงสุด และเกิดมลพิษน้อยที่สุด ตัวเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่รับรู้สภาพต่างๆ เพื่อช่วยให้ระบบหัวฉีด PGM-FI ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด มี 6 จุดดังนี้ เซ็นเซอร์ตรวจวัดสภาพของเครื่องยนต์ ได้แก่ เซ็นเซอร์ตรวจวัดสภาพการขับขี่จากอัตราการบิดของคันเร่ง เซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิอากาศภายนอก เซ็นเซอร์ตรวจวัดแรงอัดอากาศภายใน เซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องในห้องเครื่องยนต์ เซ็นเซอร์ตรวจวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ และเซ็นเซอร์ตรวจวัดองศาการเอียงของรถ เพื่อป้องกันการจ่ายน้ำมันในกรณีที่รถล้มให้ความปลอดภัยยิ่งขึ้น เมื่อข้อมูลจากเซ็นเซอร์ทั้ง 6 จุดถูกส่งไปยังหน่วยประมวลผล ECU คอมพิวเตอร์จะทำการคำนวณค่าปริมาณน้ำมัน และช่วงเวลาในการฉีด รวมทั้งระยะเวลาในการจุดระเบิดที่เหมาะสม เพื่อให้เกิดการสันดาปที่สมบูรณ์สูงสุด และเมื่อนำความสุดยอดของเทคโนโลยีระบบหัวฉีด PGM-FI ใหม่ มาติดตั้งในระบบเครื่องยนต์ขนาด 125 ซีซี ของ Honda Wave 125 ทำให้เกิดเป็นความสมบูรณ์แบบสูงสุดของรถจักรยานยนต์เมืองไทย ด้วยคุณสมบัติเด่น 2 ประการคือ 1. ให้ค่าไอเสียสะอาดที่สุดในวงการรถจักรยานยนต์เมืองไทย Honda Wave 125i มีค่าไอเสียในระดับที่ต่ำมาก โดยเมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานไอเสียระดับ 4 ที่บังคับใช้ในปัจจุบัน จะให้ค่าคาร์บอนมอนอกไซด์เพียง 1 ใน 3 ส่วน และให้ค่าไฮโดรคาร์บอนและไนโตรเจนออกไซด์รวมกันเพียง 1 ใน 4 ส่วนเท่านั้น และเมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานไอเสียระดับ 5 ที่จะบังคับใช้ในอนาคต Honda Wave 125i มีค่าไอเสียเพียงครึ่งหนึ่งของเกณฑ์เท่านั้น จึงถือเป็นรุ่นที่ให้ค่าไอเสียสะอาดที่สุดในวงการรถจักรยานยนต์เมืองไทย และเป็นอันดับต้นๆของโลก 2. ให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม ด้วยประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ 4 จังหวะยุคใหม่ 125 ซีซี ของรุ่น Honda Wave 125 ที่ประหยัดน้ำมันมากที่สุดในปัจจุบัน ผนวกกับระบบหัวฉีด PGM-FI ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันให้สูงเพิ่มขึ้นอีกถึงกว่า 6% จากกราฟแสดงปริมาณการจ่ายน้ำมันเปรียบเทียบระหว่างระบบหัวฉีดกับระบบคาร์บูเรเตอร์ จะเห็นว่าที่ความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับเดียวกัน ระบบหัวฉีดจะใช้ปริมาณน้ำมันน้อยกว่าระบบคาร์บูเรเตอร์ โดยเฉพาะในขณะขับขี่ใช้งานโดยปกติ เพราะระบบอัจฉริยะของหัวฉีด PGM-FI ใน Honda Wave 125i มีตัวเซ็นเซอร์ตรวจสอบสภาพการทำงานของเครื่องยนต์ สภาพอากาศ และสภาพการขับขี่ เพื่อคำนวณปริมาณการจ่ายน้ำมันที่ถูกต้องแม่นยำ ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพสูงสุด จึงประหยัดน้ำมันได้มากที่สุด ในประวัติศาสตร์วงการรถจักรยานยนต์ในประเทศไทย นอกจากนั้น ระบบหัวฉีด PGM-FI ยังมีคุณลักษณะเด่นที่ Honda พัฒนาขึ้น เพื่อให้เหมาะสมกับรถแบบครอบครัวเป็นครั้งแรกคือ 1. มีขนาดเล็กกระทัดรัด ดูแลรักษาง่าย ในอดีต ระบบหัวฉีดจะถูกออกแบบมาเพื่อใช้กับรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ แต่ในครั้งนี้ Honda ได้ปฏิวัติสู่เทคโนโลยีระบบหัวฉีดสำหรับเครื่องยนต์ขนาดเล็กโดยเฉพาะ ด้วยการนำชิ้นส่วนของระบบหัวฉีดหลาย ๆ ชิ้นมาประกอบให้เป็นชุดเดียวกัน จากจำนวนชิ้นส่วนทั้งหมด 16 ชิ้น ลดลงเหลือเพียง 10 ชิ้นเท่านั้น และปรับขนาดของแต่ละชิ้นให้เล็กลง จึงทำให้ระบบหัวฉีด PGM-FI ใหม่ มีขนาดเล็กกระทัดรัด ต้นทุนไม่แพง และดูแลรักษาง่ายขึ้น 2. ออกแบบสำหรับเครื่องยนต์ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศโดยเฉพาะ เพื่อให้สอดคล้องกับรสนิยมของผู้ใช้ในประเทศไทย ที่นิยมเครื่องยนต์ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ Honda ได้ออกแบบให้ระบบหัวฉีด PGM-FI ของ Honda Wave 125i ใหม่ มีตัวเซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องที่บริเวณฝาสูบช่วงห้องเผาไหม้ เพื่อคำนวณหาค่าปริมาณน้ำมันในช่วงเวลาในการฉีด รวมทั้งระยะเวลาในการจุดระเบิดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับอุณหภูมิในห้องเครื่องยนต์ขณะนั้น ทำให้สามารถทำงานสอดคล้องกับระบบระบายความร้อนด้วยอากาศได้อย่างดีเยี่ยม 3. สามารถใช้ได้กับระบบสตาร์ทเท้า ระบบหัวฉีดโดยทั่วไปจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าในการสตาร์ทเครื่องยนต์ แต่สำหรับระบบหัวฉีด PGM-FI ใหม่ใน Honda Wave 125i มีระบบการจัดไฟที่ดีเยี่ยม ที่สามารถตัดการจ่ายไฟให้กับจุดอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องในขณะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ โดยเฉพาะในกรณีที่ตรวจพบว่ากระแสไฟในแบตเตอรี่เหลือน้อยทำให้สามารถใช้กระแสไฟที่มีอยู่ทั้งหมดสำหรับการสตาร์ทเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียว ส่วนระบบไฟในจุดอื่น ๆ จะทำงานตามปกติหลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วทำให้รถที่ใช้ระบบหัวฉีด PGM-FI ใหม่นี้ สามารถติดเครื่องยนต์ได้ง่าย แม้ในระบบสตาร์ทเท้า
นี่แหละไอตัวจริงของความเร้าใจแสงหน้าและเหนือใคร ไม่มีใครตามทัน
และในวันนี้ Honda ได้พัฒนา Wave Generation ที่ 4 สู่อีกขั้นของสุดยอดยานยนต์อัจฉริยะตัวจริง เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มผู้ใช้ที่รักการขับขี่อย่างท้าทาย ค้นหาความสะใจใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา มีความเป็นผู้นำ กล้าคิด และเลือกใช้ของดีที่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน Honda จึงพัฒนา Wave 125i ใหม่ ให้เป็นรถที่ตอบความต้องการเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์ ภายใต้คอนเซปต์ของ นี่ล่ะ i ตัวจริงของความเร้าใจ The Professional Honda Wave 125i ใหม่ เหนือกว่า ได้ขุมพลังแรงเร้าใจ กับเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 125 ซีซี แบบ Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยอากาศ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแม่นยำโดยระบบหัวฉีดอัจฉริยะ PGM-FI เทคโนโลยีจากสุดยอดยนตรกรรมระดับโลกตัวจริง RC211V เจ้าของตำแหน่ง แชมป์ผู้ผลิตระดับโลก การแข่งขันรถจักรยานยนต์ MotoGP 3 ปีซ้อน ให้พลังแรง ตอบสนองทุกอัตราเร่ง เหนือคำบรรยาย Honda Wave 125i กับวิวัฒนาการใหม่สู่ยุคที่ 2 ของเครื่องยนต์ระบบหัวฉีด PGM-FI ตอกย้ำความเป็นผู้นำเทคโนโลยีหัวฉีด I-Injection คือ Honda โดยพัฒนาให้หัวฉีดใหม่ยุคที่ 2 นี้มีขนาดเล็กลง รวมทั้งลดความซับซ้อนของระบบการทำงานลง เช่น ยกเลิกการใช้ท่อน้ำมันไหลกลับ และเปลี่ยนตำแหน่งของตัวควบคุมแรงดันน้ำมัน นอกจากนั้นระบบหัวฉีดยุค 2 นี้ยังใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศไทยมากขึ้น ทำให้ดูแลรักษาได้ง่ายยิ่งขึ้น เหมาะกับการใช้งานของผู้ใช้คนไทย มาตรฐานใหม่ของระบบหัวฉีดอัจฉริยะ PGM-FI I-Injection คือ Honda ที่โดดเด่น 4 ประการ ให้คุณสนุกทุกสภาวะการขับขี่มีดังนี้ 1. ให้พลังแรง ตอบสนองทุกอัตราเร่งเหนือคำบรรยาย 2. ให้ไอเสียสะอาดที่สุด มีค่าไอเสียที่น้อยกว่าค่ามาตรฐานไอเสียระดับ 5 ที่ประกาศใช้ในปัจจุบันถึงครึ่งหนึ่ง 3. ประหยัดน้ำมันมากที่สุด มากกว่าเครื่องยนต์ Honda 125 cc ถึง 6% 4. บำรุงรักษาง่าย วางใจตลอดการใช้งาน
นี่แหละไอตัวจริงของความเราใจแสงหน้าและเหนือใคร ไม่มีใครตามทัน